ฟิล์มไฮโดรเจล Plus นะคะจะมีทั้งหมด 4 ชั้นด้วยกันค่ะ ชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 ชั้นที่ 4 4 เนี่ยคือล่างสุด 1 คือบนสุดค่ะ ชั้นที่ 1 คือแผ่นพลาสติกธรรมดานะคะ ใช้สำหรับแปะบนชั้นที่ 2 เพื่อทำให้ชั้นที่2เนี่ยสามารถตึงตัวทำให้แผ่นฟิล์มเนี่ยสามารถนำไปติดตั้งได้ค่ะ เราจะลอกแผ่นนี้นะคะออกเป็นชั้นสุดท้ายค่ะ ชั้นที่2เนี่ยคือเนื้อฟิล์ม ตัวฟิล์มมีความพิเศษที่สามารถกระจายแรงกระแทกได้ดี เพราะฉะนั้นตัวฟิล์มจะมีความยืดหยุ่นที่สูงค่ะ แล้วก็มีความนุ่ม แถมยังบางมากๆด้วย ทำให้เวลาเราติดเนี่ยรู้สึกเหมือนกับติดฟิล์มที่บาง ไม่เหมือนกับฟิล์มกระจกค่ะ ชั้นที่3เนี่ยเป็นแผ่นพลาสติกที่จะมีกาวเหนียวๆอยู่ด้านหลังนะคะ ใช้สำหรับช่วยเล็งฟิล์มเวลาจะติดฟิล์มค่ะ ฟิล์มไฮโดรเจล Plus ECO นะคะ จะไม่มีรอยแบ่งตรงกลาง ส่วนฟิล์มไฮโดรเจล Plus เนี่ยจะมีรอยแบ่งตรงกลางค่ะ ทำให้ติดง่ายกว่า ชั้นที่ 4 ค่ะ เป็นแผ่นรองฟิล์ม เป็นชั้นที่เราเนี่ยจะลอกออกเป็นอันดับแรกค่ะ อย่างแรกนะคะ ให้เราทำความสะอาดหน้าจอโดยการแกะผ้าชุบน้ำยาหมายเลข1ค่ะ เช็ดให้ทั่วบริเวณหน้าจอเลย แล้วก็แกะผ้าหมายเลข2ที่เป็นผ้าแห้งค่ะ เช็ดให้ทั่วบริเวณหน้าจอเหมือนกัน เมื่อเช็ดเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ใช้สติกเกอร์ดูดฝุ่นเนี่ยดูดฝุ่นบริเวณหน้าจอออกค่ะ เพื่อที่เวลาติดจะได้ไม่มีฝุ่นหรืออากาศอยู่ภายใต้ฟิล์มค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เราแกะฟิล์มออกจากแผ่นรองฟิล์มค่ะ วางทาบลงบริเวณหน้าจอนะคะ ถ้าวางไม่ตรงเนี่ยก็สามารถยกขึ้นมาแล้วก็วางใหม่ได้ค่ะ เมื่อตรงแล้วนะคะ ก็ให้เราเนี่ยลอกแผ่นที่ 3 ทิ้งค่ะ ให้ใช้นิ้วเนี่ยกดบริเวณด้านบนให้แน่นค่ะ แล้วก็ค่อยๆแยกชั้นที่ 3 ออกจากเนื้อฟิล์ม ฟิล์มไฮโดรเจล Plus ECO นะคะ จะไม่มีรอยแบ่งตรงแผ่นที่ 3 นะคะ ให้เราใช้กรรไกรเนี่ยตัดตรงแผ่นที่ 3 ออกเล็กน้อยค่ะ จากนั้นนะคะใช้ที่รีดฟิล์มเนี่ยค่อยๆรีดฟิล์มให้ติดกับหน้าจอ ยกอีกข้างขึ้นแล้วก็ค่อยๆรีดฟิล์มค่ะ ฟองอากาศที่อยู่บริเวณขอบๆนะคะ จะค่อยๆหายไปภายใน 1-2 วันค่ะ จากนั้นเนี่ยใช้สติกเกอร์แผ่นเล็กนะคะ ดึงพลาสติกที่อยู่บนเนื้อฟิล์มออกค่ะ หากมีฟองอากาศเล็กๆนะคะ ให้ใช้ที่รีดฟิล์มเนี่ยค่อยๆรีดฟองอากาศออกค่ะ ตรงบริเวณนี้ของเราจะมีรอยอยู่แล้วอาจจะทำให้ติดยากนิดนึงค่ะ มาเริ่มทดสอบโดยการใช้ค้อนทุบกันเลยค่ะ ยังปกติดีค่ะ ทุบแรงขึ้นอีก ก็ยังปกติค่ะ